สวัสดีครับจากเพจ Avocado to Home นะครับวันนี้เราอยู่กันที่อำเภอเมืองจังหวัดตากนะครับ วันนี้เราอยู่กันที่งานตากเมืองอะโวคาโดนะครับ ก็เป็นงานที่จัดโดยศูนย์วิจัยและพัฒนาการเกษตรตากนะครับสำนักวิจัยและพัฒนาการเกษตรเขตที่ 2 กรมวิชาการเกษตรนะครับ ตอนนี้นะครับก็จะมีการประกวดอะโวคาโดนะครับสายพันธุ์ต่างๆนะครับ ตอนนี้คณะกรรมการนะครับกำลังวิเคราะห์และพิจารณาการประกวดนะครับ ของสายพันธุ์นะครับอะโวคาโดนะครับ ก็จะดูทั้ง ลักษณะนะครับ แล้วก็เนื้อนะครับ ก็จะมีหลักเกณฑ์ต่างๆนะครับ ก็จะมี สายพันธุ์ที่ ส่งเข้าประกวดเยอะเลยนะครับ ในพื้นที่ของจังหวัดตากนะครับ ก็จะมีสายพันธุ์แฮสนะครับ สายพันธุ์ตลาดนะครับ ก็จะมีปีเตอร์สัน บัตคาเนียนะครับ แล้วก็มีสายพันธุ์พื้นเมืองนะครับ สายพันธุ์พื้นเมือง แล้วก็สายพันธุ์พื้นเมืองลูกใหญ่นะครับ ตอนนี้คณะกรรมการกำลัง ส่งให้ตัดสินนะครับนี่ส่งเข้าประกวดแล้วก็กำลังพิจารณานะครับ ให้หลักเกณฑ์นะครับ เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ คณะกรรมการนะครับ ว่าหลักเกณฑ์เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ ใครสนใจอยากเข้าประกวดปีหน้าเนี่ย เราก็จะได้เตรียมได้ถูกนะครับ เนี่ยเขาก็จะดูเนื้อนะครับ โดยท่านนักวิชาการการเกษตรนะครับ นี่นะครับเราไปดูลักษณะผลต่างๆนะครับ งานมีอยู่ตั้งแต่วันที่ 11 12 13 นะครับ แล้วก็ผู้ว่าราชการจังหวัดก็จะมา เปิดพิธีตอน 5 โมงเย็นนะครับ แต่ตอนเช้าเนี่ยก็จะมีกิจกรรมประกวดอะโวคาโดนะครับนี่คณะกรรมการก็จะเริ่มชิม อะโวคาโดนะครับ เดี๋ยววันนี้เราถ่ายบรรยากาศให้ดูนะครับ หลักเกณฑ์นะครับ อาจารย์ก็เริ่ม ชิมนะครับ ได้เลยครับ อันนี้เป็นสายพันธุ์แฮสก่อนนะครับ ตอนนี้เราเริ่มประกวดที่สายพันธุ์แฮสก่อนเป็นหลักอันดับแรกนะครับ นี่ ตอนนี้กำลังพิจารณานะครับ ว่า เปลือกเนื้อรสสัมผัสนะครับ ความมันนะครับ สวนไหนจะ ให้ผลผลิตที่ดีมากน้อย texture มันก็จะแตกต่างกันนิดๆหน่อยๆนะครับ มีทั้งเรื่องการเก็บเกี่ยวนะครับ การเก็บเกี่ยวการดูแลนะครับ ดินนะครับ แล้วก็ลักษณะ สภาพอากาศก็แตกต่างนะครับ แต่สายพันธุ์แฮสคือสายพันธุ์อันดับหนึ่งของตลาดนะครับ แต่ว่าบางแฮสบางตัวก็จะต้องปลูกที่สูงและหนาวนะครับ ตอนนี้ เราดู การพิจารณาการให้คะแนนนะครับ แล้ว ก็จะมี อีกหลายตัวนะครับข้อที่ค่อนข้างใช้เวลานานนะครับ เดี๋ยวเราจะ ตัดมาดูตอนได้รางวัลทีเดียวเลยนะครับ แล้วก็ มาดูว่า ช่วงบ่ายเนี่ยใครจะได้รางวัลกัน นะครับ แล้วก็เดี๋ยว ฝากกดไลค์กดติดตาม Channel ด้วยนะครับ แล้วก็ถ้าเดี๋ยววันเราอยู่หลายวันนะครับ มีทั้งการประกวด แปรรูปผลผลิตนะครับ ประกวด ปั่นน้ำสาธิตวิธีการขยายนะครับ เดี๋ยวเราจะถ่ายให้ท่าน ได้ดูกันนะครับ ยังไงก็กดไลค์กดติดตามไว้นะครับ ไม่ได้มาร่วมงานไม่เป็นไร แต่เดี๋ยววันนี้เราจะถ่ายให้ดูกันนะครับ นี่ตอนนี้ คณะกรรมการกำลัง ตรวจสอบอยู่นะครับ เดี๋ยวตอนเที่ยงก็น่าจะรู้ผลแล้วนะครับ โอเคนะครับ
4 3 2 1เกิดขึ้นอย่างเป็นทางการแล้วครับขอเสียงปรบมืออีกครั้งครับจากตำบลรวมไทยพัฒนาอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ
ต่อไปนะคะจะเป็นสายพันธุ์พื้นเมืองขนาดกลางมีน้ำหนักขนาด 251-500 กรัมนะคะ เตรียมความพร้อมอย่างด้านข้างได้เลยนะคะ
ขอบพระคุณนะครับ รางวัลต่อไปครับเป็นประเภทสายพันธุ์พื้นเมืองขนาดกลางรางวัลชนะเลิศได้แก่นายธนชัยจิตปรีดากรครับอีกรางวัลหนึ่งแล้วนะครับเรียนเชิญครับ ครับจากตำบลคีรีราชอำเภอพบพระจังหวัดตากครับ นี่ได้รางวัลนะครับชนะเลิศด้วยนะครับสายพันธุ์พื้นเมืองขนาดกลางครับรางวัลต่อไปเป็นรางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งได้แก่ นาย
ตอนนี้เรามาสัมภาษณ์นะครับผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับจากการประกวด
ผู้ในการ ศูนย์วิจัยนะครับจะได้มอบของที่ระลึกนะครับให้กับผู้สนับสนุนในการจัดงานในครั้งนี้ครับขอเรียนเชิญ
อะโวคาโดสายพันธุ์แฮสนะครับ แนะนำสวนหน่อยครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ
ดิฉันนางสาวสุวิมลสรวิทย์นะคะ มาจากสวนอาร์ตอะโวคาโดสวนละมุดนะคะละมุดฟาร์มค่ะ
ครับ โอเค
มาจากจังหวัดตากอำเภอโพธิ์ผางค่ะ
โอเค วันนี้ได้รางวัลอะไรครับ
รางวัลรองชนะเลิศพันธุ์สายพันธุ์แฮสค่ะ
ขอบคุณทุกท่านครับผู้ใหญ่ใจดีครับที่ได้กรุณาให้การสนับสนุนในการ
ครับ อันนี้เป็นของสวนของเราเลย
เป็นสวนของที่สวน
ถูกต้องไหม
จัดงานในวันนี้ครับหลาย
เราเลยค่ะ
โอเค
ท่านเลยทีเดียวครับท่านหัวหน้าส่วนราชการนะครับ
นะตอนนี้ส่งเข้าประกวดนะครับก็ได้รางวัลนะครับ
ที่ท่านได้กรุณา
ก็ที่สวนมีหลากหลายสายพันธุ์
ใช่
ใช่ไหม
สนับสนุนการจัดงานในครั้งนี้ครับ
แต่ว่าก็จะเน้นแฮสเป็นหลัก
เน้นแฮสเป็นหลัก
และเดี๋ยวสักครู่นะครับท่านประธานพิธีก็จะได้
โอเคครับ
เดินเยี่ยมชมบูธนะฮะตอนนี้ท่านประธานได้เดินเยี่ยมชมบูธแล้วนะครับในส่วนของกิจกรรมต่างๆมากมายเดี๋ยว
แต่ไหนแต่เดิมอยู่แล้ว ที่นี่เขามาส่งเสริมในการปลูกก็จะเป็น
ใช่
ร้านค้าต่างๆครับ
พันธุ์แฮส
ครับผม
ค่ะต้องบอกว่าในส่วนของกิจกรรมนะคะของเรานะคะในวันนี้ก็จะเป็นพิธีเปิดอย่างเป็นทางการนะคะ
โอเค นะครับ สวนละมุดนะครับก็ ติดตามได้จากทางไหนครับ
ทาง
แล้วก็จะมีการจำหน่าย
เพจ Facebook ค่ะ
อ่า
ผลิตภัณฑ์ต่างๆของอะโวคาโดนะคะไม่ว่าจะเป็น
อะโวคาโดสวนละมุดละมุดฟาร์มค่ะ
ผลไม้ที่เป็นอะโวคาโดที่
ขอฝากติดตามเพจด้วยนะคะ
โอเค
เป็นเขาเรียกว่าสุดยอดนะคะก็มีจำหน่ายทั้งในส่วนของเป็นผลไม้เองแล้วก็เป็นส่วน
ได้ครับพี่นะครับ ครับสวัสดีครับ ก็ จบงานไปแล้วนะครับสำหรับวันแรกนะครับ ก็ จะ ตอนนี้ก็ประชาชนก็จะเริ่มเข้ามาซื้ออะโวคาโดตามบูธนะครับเดี๋ยวพรุ่งนี้เนี่ยเราจะมาแนะนำตามบูธในแต่ละบูธเลยนะครับว่าสวนเขาอยู่ที่ไหนยังไงบ้างนะครับอันนี้จะเป็นบูธของผู้ที่ได้รับรางวัลนะครับอันดับหนึ่งนะครับ นี่เป็นของสมาคมผู้ประกอบการอะโวคาโดนะครับ ฝากกดไลค์กดติดตาม channel ด้วยนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ